สวัสดีครับพบกับการ Cereal ใส่ไข่อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ผมมีเรื่องเล่าที่หลายคนรู้จักนะครับแม่ชีเทเรซาของกัลกัตตานะครับที่ประเทศอินเดียนะครับ เธอเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยนะครับในเรื่องการทำสิ่งที่ดีเป็น ประโยชน์ให้กับผู้คนในกัลกัตตานะครับในอินเดีย ในการช่วยเหลือผู้คนที่นอนอยู่ตามข้างถนนนะครับ ให้ลุกขึ้นมาตายอย่างมีศักดิ์ศรีอุ้มพวกเขาขึ้นมาทำความสะอาดบาดแผลนะครับ ถ้าเราจะจดจำเรื่องราวของแม่ชีเทเรซามีเรื่องราวมากมายที่น่าจดจำครับ ถ้าเรามาคิดถึงตอนจุดเริ่มต้นของแม่ชีเทเรซายิ่งน่าตื่นเต้นสิครับ แม่ชีเทเรซาเริ่มต้นด้วยการมากัลกัตตานะครับด้วยสภาพที่ไม่ได้มี ร่างกายกำยำล่ำสันอะไรมากมายครับเธอเป็นผู้หญิงผอมๆมานะครับ เธอมาถึงเธอก็คุยกับที่ คนที่เป็นหัวหน้าเธอ บอกว่า ฉันมีความฝัน ฉันมีเงินอยู่3เพนนีหรือประมาณ3สลึงนะ เท่านั้นเองครับที่จะ สร้างบ้านเด็กกำพร้า โอ้หัวหน้าของเธอก็ บอกแม่ชีเทเรซาว่านี่เทเรซา เงิน3สลึงเนี่ย สร้างบ้าน เด็กกำพร้าไม่ได้หรอกนะ แค่3สลึงแม่ชีเทเรซาตอบอย่างน่าสนใจมากครับ แม่ชีเทเรซาตอบว่า แค่3สลึงกับพระเจ้า ก็สร้างบ้านเด็กกำพร้าได้ แน่นอนครับจากประวัติศาสตร์เราพบว่า สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น จากเงินเพียงแค่3สลึง และมีพระเจ้ากับหัวใจของใครสักคนหนึ่งนั่นเอง แต่ไม่คิดถึงพระธรรมมัทธิวนะครับบทที่17ข้อ20บอกว่าพระเยซูตรัสตอบว่า เพราะเหตุพวกท่านมีความเชื่อน้อย ลูกเราบอกความจริงท่านทั้งหลายว่าถ้าท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่ง ท่านจะสั่งภูเขาว่าจงลอยจากที่นี่ไปที่นู่น มันก็จะเลื่อน สิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งท่านทำไม่ได้จะไม่มีเลย3สลึง3เพนนี ของแม่ชีเทเรซา กับหัวใจที่มุ่งมั่นพร้อมกับพระเจ้า ทุกอย่างจึงเป็นไปได้ครับ วันนี้ท่านดูท่านมีอะไรในมือท่านบ้าง อาจจะดูเหมือนมีไม่มากมายมากนัก แต่สำหรับเมื่อรวมกับพระเจ้าแล้วทุกอย่างก็เพียงพอและสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นได้ วันนี้ครับอย่าให้เราถูกตำหนิว่าโอ้เจ้าผู้มีความเชื่อน้อย น้องครับ ทุกวันนี้เราอาจจะมี อุปกรณ์มีเงินมีสารพัดเยอะ แต่มีความเชื่อน้อยครับสิ่งมหัศจรรย์เลยไม่ค่อยเกิดครับ สู้เราไม่มีอะไรเลยในมือ แต่มีความเชื่อยิ่งใหญ่ เราก็เคลื่อนทุกอย่างได้ด้วยสิ่งมหัศจรรย์ครับ ท่านเลือกเอาครับ จะเอามีความเชื่อ น้อยๆจะมีรีซอสมากมายมหาศาล หรือจะมีความเชื่อ ยิ่งใหญ่ แม้มีทรัพยากรเพียงเล็กน้อย อย่างแม่ชีเทเรซา ท่านอยากเห็นอะไรครับ ท่านอยากเห็นอัศจรรย์ จงร่วมมือกับพระเจ้า ในสิ่งที่ท่านมี และอัศจรรย์จะเกิดขึ้นครับ พบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ